มันเป็นนก
มามีอยากเอาไปเลี้ยงอ่ะ เลยนกขนหยก อ๋อนกขนหยก
มันมีป้ายบอกอยู่
นกขนหยก
เพราะว่ามี
ป๊าป๊าคะทำไมมันถึง ก็มันอยู่ข้างในนั้นไง
ความสวยงามของรูปร่างหน้าตาและสีบ้านและจะไม่ไปไหนจนกว่าสิ้นอายุเป็นนกที่แบบว่า
นั่นคือนกแก้วค่ะ
มากเลยอ่ะนะคะ
มันเขียนว่าอะไรอะตรงนั้นอะหนูขอไปอ่านก่อนนะ
ถ่ายรูปได้เลยนะคะ อ่าถัดมาทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นโต้
ขออ่านก่อนนะ คือว่าอะไรอะป๊าป๊า
ลีโอพาร์ดค่ะตุ๊กแกหน้ายิ้มนะคะ ตัวนี้เชื่องมากเลยอ่ะ
ดูสิอย่าดูก่อน
น้องพักเอา เฮ้ย
เฮ้ย
ตุ๊กแกหน้ายิ้มเหมือนเลยนะคะเก็กโก้ลีโอค่ะ
ป๊าป๊ามาดูตรงนี้ค่ะ
ขนลุกเลยค่ะจิ้งเหลนบูทังนะคะบูทังหรือว่าจิ้งเหลนลิ้นสีน้ำเงิน
เขาสามารถป้อนกระต่าย ขอป้อนกระต่ายได้ไหมอ่ะ
อะไรลูก
เอามือไปซิอ่ะล้อเล่น
ขอป้อนกระต่ายได้ไหม
ป้อนอาหารนกป้อนอาหารกระต่ายไปดูหมูแพะดีกว่า เด็กๆชอบมากเลยถ่ายรูปได้นะคะแต่ว่าสัตว์แต่ละชนิดเขาก็จะมีป้ายว่าเออห้าม
หมดใจจังเลย
ห้ามจับนะคะ กระต่ายนิวเซียร้อยนะคะอดีตเป็นกระต่ายทำเนื้อและใช้ขนสัตว์ทำเสื้อผ้าปัจจุบันจัดเป็นสายพันธุ์แฟนซีนะคะใช้เลี้ยงเล่นมี
ขอหนูบ้างได้ไหม ป๊าป๊า
American Fuzzy Lop นะคะเป็นกระต่ายหูตกแคระนะคะลักษณะเด่นก็มีหูตกขนยาวนะ
อ๋อรู้แล้วมันเอาลิ้นเขี่ยเอา
หนาสวยงามนะคะที่ลำตัวที่สั้นกระทัดรัดหัวกลมขนาดใหญ่หนาหูที่หนาแล้วก็มีสีสันหลากหลายค่ะต่อมาที่ได้รับความนิยมมากนะคะคุณพี่อยากได้ไหมคะ
เจ๊จะไปป้อนตัวนั้น
อ๋อไม่หันนะคะนี่ไม่หันเขาเลี้ยงไว้ดูเลย โอ้ยจะมาเอาไปค่ะพัดเบลลี่โตเต็มที่จะมีน้ำหนักตัวอยู่ที่สามสิบถึงห้าสิบกิโลกรัมสูงที่พี่คนนั้นบอกไปใช่เดี๋ยวน้องไปหันนะคะน้องเลี้ยงไว้ดูเล่น
มามีแล้ว เขาก็ตายแล้ว ฮะ
มิถือให้มา
บางคนไปจับท้องน้องแล้วก็แบบ อย่าคิดอย่างอื่นนะคะ
มิถือให้หนึ่งไหม
หนูจะเอาผักให้น้องเขาด้วย
ห้ามเอาไปกินนะน้องน่ารักให้นมน้องหมูได้นะคะ
หนูอยากจับหัวน้องเขาจังไม่หนูชอบตัวสีขาวอามัมมัม
หมูแพะ เขาไม่กัดใช่ไหมคะ เอาไปกินนะ กินไม่ได้นะ
อามัมมัม ขอบคุณก่อนขอบคุณ
ไม่ได้นะน้องน่ารักมากเลย
อ่ะขอบคุณ
นี่ก็เป็นหมูแพะหมูจิ๋วนะคะให้อาหารน้องได้นะคะ
อ่ะขอบคุณขอบคุณก่อนขอบคุณก่อนขอบคุณก่อนเดี๋ยว
ป้อนนมหมูแพะขวดละยี่สิบบาทสามขวดห้าสิบอ่ะน้องเอาไปให้นมน้องหมูได้
นี่นะ
น้องหมูน่ารักนะคะน้องหมูไม่กัดนะคะ ถ่ายรูปได้ให้อาหารน้องได้นะ อย่าเอามือไปแหย่น้องนะคะ น้องกัดไม่ปล่อยนะเด็กๆพฤศจิกายนนะคะเปิดโลกหลอนกับเหล่ามอนเตอร์
อีกอันนึงล่ะเดี๋ยวให้ตัวสีขาว
แล้วก็สัตว์แปลกหายากกว่ายี่สิบห้าสายพันธุ์
อีกอันนึงอยู่ไหนอ่ะ
น่ารักมาก ผู้ปกครองเวลาพา
หมดแล้วเมียดากอนนะคะ
เมืองของทวีป แอฟริกาไม่ชอบอยู่กับที่
อันนี้คือเมียดากอน
ชอบยืนสังเกตการณ์เพื่อตรวจดูแล้วก็ดมกลิ่นศัตรูค่ะเมแคทเป็นสัตว์สังคมอยู่รวมกันเป็นฝูงนะคะทำโพรงใต้ดินเชื่อมต่อกันเป็นเขาวงกตเพื่อเอาไว้หลบหนีศัตรู
มาดูนี่ มาดูนี่ Oh my god จ้างเหล นโบ ทัง
นิสัยฉลาดขี้เล่นไม่ชอบอยู่นิ่งนะคะ
มาดูนี่มาดูนี่
น้องนอนแล้วอ่ะ <laughs> น้องนอนน้องบอกว่าเหนื่อยมากเล่นกับคนเหนื่อยมากนะคะนี่ก็เป็น
เกกคู่ ดูสิไข่ขนปู
บรรยากาศภายในงานของเรานะคะ ถ่ายรูปให้อาหารสัตว์ได้นะคะ
ไหนอะ
แล้วก็ถ่ายรูปกับเหล่ามอนเตอร์ต่างๆได้
เฮ้ยมามีมันกินหนอน
นะคะหรือว่าสเปรย์ต่างๆได้ค่ะวันนี้นะคะขอให้ทุกๆคนมีความสุขกับ
จีโบจะให้เต่าหรือว่าจะให้หมู ป้อนเลย
Wonder Monster สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ในช่วงนี้เดี๋ยวพักสักครู่เดียวขอบคุณค่ะ
เข้าไปใกล้ๆน้องสิลูก
เอ้ย
จับแน่นๆค่ะ กินเก่งมากเลยอ่ะ
กินเก่งอ่ะกินหมดเลย
ดูของโบมันมันมันไม่ปล่อยโบเลย
เอามา ให้ตัวอื่นบ้าง มันกินเข้าไปแล้วอ่ะ
ต้องจับแน่นๆค่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เขาเก็บเองลูก
อืม
อ่ะน้องโบ
ดูสิตัวนั้นยังกินของหนูอยู่เลย น่ารักกับตัวเนี้ย แต่ว่าตัวนี้เป็นเด็ก จับไม่ได้ใช่ไหม ทำไมจิโบจับอ่ะ นี่ไงมันให้นมนะเอ้ย เออ เออ โบ ไม่เอาตัวนี้ไม่เอา เอาให้เด็กสิตัวนี้เป็นเด็กนะ ไม่ตัวนี้ไม่ดูจริง
ยกขวดขึ้นลูกยกขวดขึ้น
ยกขวดขึ้นจีโบ
เอียงขวดขึ้นเอียงขึ้นอย่างเงี้ยค่ะจับแน่นๆเอียงเอียง
กุมอน มานี่เจ๊จะสอน โหน้ำลาย นี่ใช่หมูหรือใช่กิ้งก่าเนี่ย
เอียงขึ้นตั้งขึ้น
ขอบใจนะเจ๊หมิงที่ทำให้เขาลูบหัวมัน
ไม่จับนะคะ
ไม่จับนะจิโบ เจ๊อยากลองให้ตัวนี้บ้างอะได้ไหมได้ ตัวนี้ไม่ดูดเก่งนะ เห็นไหม ไม่ดูดเก่ง ตัวนี้นี่แหละที่เอานมหนูไป อือหือ
เทหมดแล้วมั้งลูก
มีแคท
ทำไมมันนอนขดอย่างนั้น
มีแค่หนึ่งตัวเหรอ
อืม
บ๊ายบาย อืม
ระวังอย่าจับปากมันนะลูก เดี๋ยวมันกัดเอา
ตาคมเอามาให้ตัวหนึ่งเลี้ยงให้ดีๆนะ เข้าใจไหม ตา คะเดี๋ยวตาคมซื้อให้
ตัวใหญ่มาก หนูว่ามันมีต้องกลัวแน่ถ้ามันมีจับ ดูนะ ดูนะ
เนี่ยจับตรงกระดองมันได้
พี่โบมานี่หน่อย มีนกก็ไม่รู้ อินเดียเฟนเลส มีอาหารให้นกด้วย
อันนี้เขาเรียกว่าไก่นะลูกไก่หรือนกเนี่ย
ไก่มั้งคะ มามีไปดูอาหารของ หนูชอบตัวนี้
หนูแกสบี้กินอาหารไหมคะ คนละตะกร้าอันนี้ด้วยหนึ่งอันให้น้องหยิบเองเลย
หนูอยากได้
เดี๋ยวอันนี้ไม่หยิบให้อะ
เอามือถ้าอยากกินขึ้นมาเลยนะ
อืมตัวนี้ก็เยอะนะเนี่ย
อ่า อะไรอ่ะ หนูอยากให้ตัวสีขาวกินกินกินหม่ำ
ตัวไหนอ่ะ
ตัวไหนก็ได้แล้วแต่หนูเลย
หม่ำก่อน เอาตัว
ตัวนี้ทำไมมันนั่งนิ่งจังเลยเนี่ย โอ้กินเฉยเลย
นี่ค่ะ หนูให้ตัวนั้นมันเศร้าเศร้ามากเลย
เวลาให้ถือไว้
มันน่าเศร้ามากเลย โอ๊ยดึงปาก กินดีๆสิ ทำไมอะ
ไปเลย
ลองให้ตัวนี้ดูก็แล้วกัน กินทีละนิด เจหมิง ผักไหมมาไหมคะถือผักไว้ให้หนูหน่อย
โอ้มาเต็มเลย
เหลือตัวเดียวตรงนั้นได้งั้นมาล่อตรงนี้ตัวนี้จะได้อยู่เข้าฝูงด้วย
นี่มาปอดอาหาร
ตัวนี้ หนูอยากให้ตัวนี้แต่เพื่อนมันมารุมหมดเลย เอาให้มันเลยจีโบมันยัง
เข้าไปเลย มีอยากให้อ่ะ ยี่สิบบาท ดูดใหญ่เลย <laughs> มันดูดนะเจ๊หมิงแถมเนี่ยยังมีคนมากินเลยนะเนี่ยแถมแถมแถม เจ๊หมิงทำไมปลามันเป็นสีนี้อ่ะ
มามีแล้วอันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้คือบ่อปลาไงลูก
บ่อปลาแล้วทำไมเขายังไม่ใส่ปลา
เขาจำลองให้ดูว่าถ้าเกิดเราซื้อก็จะเป็นอย่างนี้แล้วเราเข้าไปใส่น้ำที่บ้านเอาไงคะ หมาหลับแล้วอ่ะไม่จับนะคะไม่จับเดี๋ยวมันกัดลูก
ว่าไงครับผมสนใจตัวไหนไหมครับ
ถ้าตัวนี้มันนอนมันแลบลิ้นออก
เออมันน่ารักดิ
มานี่ ตัวเล็กอะตัวสีน้ำตาลอะแต่ไม่ใช่ตัวนี้นะตัวที่นอนอยู่
อ้าวตัวมันนอนอิ่มแล้วมันนอนเลยเห็นไหมนะ
เลี้ยงอะ
ตัวไหนสวยที่สุด
ตัวไหนเหรอ
ดูมันกำลังดื้อเลยตัวเล็ก
ถ้าตัวไหนสวยที่สุดสวยสุดตัวสีดำ ตัวสีดำ อยากเอาไปเลี้ยงอ่ะได้ไหมนะป๊าป๊า หนูไม่อยากให้ใครมาซื้อมันเลย มันน่ารัก
น่ารักเนาะ
น่ารักอ่ะอยากเลี้ยงอ่ะ แต่เวลามันฉี่ฉี่มันก็จะอยู่ข้างล่างตรงนี้ค่ะ ฉี่มันจะอยู่ข้างล่างเห็นไหมป๊าป๊า ป๊าป๊าหนูอยาก เอามันไปเลี้ยงอะตัวสีดำอ่ะ
เออเดี๋ยวเก็บเงินซื้อลูก
อย่ากัดหาง
กัดกันหรือเปล่าลูก
กัดกันค่ะ
มันหยอกกันหรือกัดกัน
กัดกัน กัดหางอีกไอตัวหนึ่งแล้วเนี่ย
โอ้ มันกัดลูก
เจียหมิง
ให้เดี๋ยวเจ๊ให้เดี๋ยวเจ๊ให้รอก่อน
ไปขายก่อนโกเจ้รักมัน ดูนะคะตัวนี้ดื้อมากตัวนั้นสงบร่มรื่นนะคะตัวสีดำนะคะ